ไม่จริง
ไม่จริงไอ้ดาว
เชื่อเอทำไม
เอ้ามัน
ถ่ายหน้าหน้าเล้งด้วย
ถ้ามันไม่ได้มันก็ไม่ได้แล้ว
มือสั่นแล้วอะมือสั่นแล้ว
ชั้นนี้ต้องดึงต้องดึงเร็วมากๆเลยอ่ะ
ไม่ได้ว่ะ ดึงตกแน่
เอียงแล้วเอียงแล้วอ่ะ แล้วทุกคนนะเหลือใจกลางหมด
ถ้าสมมติรอดขึ้นมานะดาวตายอ่ะ ไม่ได้หรอกข้างบนมันหนัก
ก้าวข้างบนออกดิเล้ง ไม่ได้มีกฎให้ไม่เอาข้างบนออกเนี่ย
มีสิมันต้องเหลือทุกชั้น
หรอ อันนี้ยังไม่เอาออกเลย
ไม่ได้แล้วมันเอียงแล้วเสียสมดุลทางธรรมชาติ
ไม่แน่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 
หมุนได้เหรอ
ก็ถ้าไม่ตกก็ได้
แค่ไม่ล้มอะ
มือสั่นแล้ว
เล้งสามร้อยหกสิบองศาแล้วเธอ
ๆเอ้ยก็ไม่ตกไง
ดาวถ้าเล้งรอดนะดาวตาย
ไม่แน่นะเว้ย
มือสั่นมา
ไม่ได้แล้วถ้าปล่อยก็ตายแล้วเนี่ย เอาน้ำมาที่หน้าอีกเล้งสิ
ดาวอย่าเป่า
โอ้โห
ล้นของ
อ่ะเรายื่นน้ำให้นะเย็นๆเลย
ขอบใจมาก
ไม่แน่นะเว้ยไม่แน่นะเว้ยอัดไม่
มันออกมาแล้วนะ
พอ
เลยก็กินได้หมด
เล่นเล่นขี้เกียจแบบว่าไอ้นี่แล้ว
ใช่หรอมัน
ไป
สุดทาง